ยางตายนึ่งใช้เอทิลีนแล้วจะมีผลอะไรกับต้นยางไหมวันนี้ขออนุญาตมา อธิบายให้พี่ๆนะครับ คือยางตายนึ่งเนี่ยนะครับ มันเป็นอาการที่ติดโรคครับติดโรคไอ้พวกเชื้อราพวกไฟท็อปราดำราชมพูอะไรพวกนี้ครับมันมันลามเป็นไวรัสเป็นอะไรก็ตามนะครับ มันมันลุกลามเข้าไปทำลายเปลือกนะครับไปทำลายเปลือกไปไปอุดตันท่อน้ำยางไปทำลายบางทีมันอาการหนักจนถึงขั้นเข้าไปอยู่ในลำต้นยางพาราเลยนะครับการใช้เอทิลีนซึ่งบางต้นนะครับที่มีอาการป่วยอยู่แล้วเราใช้เอทิลีนบางต้นมันดันออกเยอะมากออกแบบออกเยอะเยอะมากเลยเต็มโป๊ะเต็มโป๊ะนะครับหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเฮ้ยเอทิลีนทำให้มันหายจากการเป็นตายนึ่งได้ คือจริงๆแล้วเอทิลีนไม่ใช่ ยารักษานะครับไม่ใช่ตัวบำรุงรักษาแต่เอทิลีนทำให้มันไหลนานขึ้นไหลดีขึ้นนะครับแต่ยางตายนึ่งบางต้นทำไมใช้แล้วมันไม่ออกทำไมใช้แล้วไม่เห็นออกเลยนะครับแบบนี้เราต้องดูตามอาการนะครับเพราะว่าการคำว่าตายนึ่งเนี่ยมันมีหลายอาการบางทีบางคนบางบางต้นอาจจะขาดน้ำมากเกินไปขาดปุ๋ยมากเกินไปจนมันแห้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับดินมันแน่นนะครับมันก็เลยไม่รู้ว่าจะจะไปเอาน้ำมาจากไหนเพื่อที่จะผลิตน้ำยางมาให้เราอันนี้อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งแต่อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่เป็นมากที่สุดก็คือในเรื่องของการติดเชื้อราที่ลุกลามเข้าไปจนถึงเปลือกทำให้เปลือกเนี่ยแห้งแห้งสนิทนะครับแบบนี้นะครับถ้ามันถ้ามันลามเยอะจนเกินไปเนี่ยเราใช้เอทิลีนก็ไม่ออกครับผมนะครับแต่ถ้ามันเป็นน้อยๆอาจจะเป็นแค่บางจุดเป็นแค่บางส่วนแล้วเราใช้เอทิลีนบางต้นกลับออกเยอะนะครับอันนี้ก็คืออาการมันจะไม่เหมือนกันคือบางต้นเนี่ยบางทีมันออกจนมันทะลักออกมาแตกปูดโปนออกมาเห็นไหมครับบางคนบอกว่าใช้เอทิลีนแล้วไม่ได้ไปเจาะไม่ได้ไปกรีดแล้วมันมีอาการปูดโปนน้ำยางไหลเจาะออกมาตามกิ่งก้านตามง่ามตามอะไรอย่างเงี้ยตามลำต้นเป็นปูดปูดนี่ก็คือเป็นบ่งบอกว่ายางต้นนี้มีมีเชื้อรา มีเชื้อโรคก็คือเป็นตายนึ่งอ่ะอยู่อยู่อยู่ใน อยู่ในตัวด้วยก็คือเขามีอาการระคายเคืองในบางจุดนะครับก็คือว่าน้ำยางเนี่ยมันจะออกมันจะทะลักมาตรงที่บริเวณไหนที่มีอาการระคายเคืองมากมันก็อาจจะเกิดอาการคลั่งคลั่งในบริเวณนั้นได้เนื่องจากว่าเอทิลีนนั้นก็จะไปส่งส่งเสริมทำให้อ่ามันอาการมันมันแห้งอ่ะ มันช้าลงนะครับอาการน้ำยางแห้งมันช้าลงทำให้มันเกิดการทะลักออกมาในบางส่วนนะครับหลายคนก็เข้าใจผิดว่าการใช้เอทิลีนแล้วไม่ได้ไปเจาะไม่ได้ไปกรีดมันจะทำให้น้ำยางปูดโปนอันนี้ผมขอเถียงเลยนะครับเพราะว่าจริงๆที่มันปูดโปนหน้าตรงนั้นบริเวณนั้นบริเวณนี้มันเกิดจากตรงยางพาราต้นนั้นนะมีอาการป่วยก็คือติดโรคในบางจุดบางบางบางส่วนนะครับถ้าเราทำการรักษานะครับหลายคนก็มีแนวทางรักษานะครับอย่างเช่นกยทก็ส่งเสริมให้ทำน้ำหมักปลา อี เอ็ม ใช่ไหมครับหรือว่าไปซื้อผลิตภัณฑ์จากกยทก็ได้นะครับน้ำหมักปลาหมอคางดำอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับตัวนี้จะมีจุลินทรีย์อยู่ครูเซมนะครับก็สอนให้ทุกคนหมักน้ำหมัก อี เอ็ม ด้วยตัวเองนะครับซื้อผลิตภัณฑ์มาราคาถูกหลักพันกว่าบาทแล้วเอามาหมักเองก็ใช้ได้ทั้งปีสองปีสามปีนะครับหรือว่า บางคนก็ไปซื้อผลิตภัณฑ์ดีๆที่มีจุลินทรีย์มีการทำลายพวกเชื้อพวกนี้เชื้อราต่างๆเหล่านี้มีหลายๆแบรนด์แต่ว่าของดีก็ราคาก็จะสูงนิดนึงนะครับของผมก็มีนะครับใครอยากได้ผลิตภัณฑ์ดีๆชื่อว่าแว็กกรีนก็ติดต่อผมมาได้ผมก็จะมีผลิตภัณฑ์ทั้งใส่ทั้งทางดินบำรุงปรับสภาพดินเลยให้ดินให้รากเดินดีๆนะครับให้หาอาหารได้เก่งๆปรับความเป็นกรดเนื่องจากว่าเราใช้น้ำกรดเยอะอะไรพวกนี้ก็มีส่วนมีส่วนทำให้ยางมันรากยางเนี่ยมันแห้งนะครับแล้วหาอาหารไม่ได้แล้วทำให้เกิดโรคมีการแพร่ระบาดอะไรพวกนี้นะครับแล้วผมผมก็มีผลิตภัณฑ์ที่สามารถช่วยดูแลเรื่องนี้ได้ติดต่อมาก็ได้นะครับผมอ่ะส่วนในส่วนของการที่ว่าน้ำยางเนี่ยต้นยางที่มันมันมันเป็นตายนึ่งเนี่ยมันจะออกคือบางต้นเนี่ยมันออกดีมากเลยนะถ้าคือมันป่วยแค่เล็กน้อยแต่ว่าเวลาเราใช้เอทิลีนกลับมันกลับออกดีนะครับกลับออกดีเพราะอะไรเพราะว่ามันมีการระคายเคืองอยู่ในต้นมันอยู่แล้วในบางจุดเพราะว่ามันมีเชื้อราบางต้นเนี่ยเข้าไปทำลายบางส่วนซึ่งเราไม่เห็นเรามองด้วยตาเปล่าซึ่งตอนแรกๆที่มันมันติดโรคเนี่ยเรามองไม่เห็นเหมือนกับคนเป็นมะเร็งเนี่ยเรามองจากภายนอกเรายังไม่เห็นใช่ไหมครับพอเราพอต้นยางเนี่ยมันมีอาการแล้วเราเอาไปเสริม ตัวตัวเอทิลีนเนี่ยมันทำให้ไหลดีแต่แล้วก็ทำให้เกิดอาการแทรกซ้อนบางทีมันก็อาจจะออกเยอะมากแต่บางต้นก็กลับไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับแล้วก็ต้นยางที่มันมีที่คนกรีดหักโหมเกินไปอย่างเช่นน้ำต้นยางแก่แล้วแต่ต้นยังเล็กอยู่เขากรีดจนมันปูดโปนแบบว่าน่าเกลียดมากคือ คือเป็นถ้าเป็นคนน่ะก็คือหน้าเป็นหลุมเป็นบ่อตะปุ่มตะป่ำอะไรอย่างนั้นน่ะนะครับก็คือดูแล้วมันไม่สวยมันไม่น่าพิศวาสเลยแบบนั้นนะครับไปใช้เอทิลีนก็ไม่ออกครับเสียเวลาเสียเวลาเสียเงินนะครับก็แบบนั้นก็ไม่ควรนะครับคำว่าตายนึ่งเนี่ยเราต้องแยกประเภทแยกอาการนะครับถ้าเป็นตายนึ่งเกิดจากโรคนะครับให้เราทำการรักษาก่อนถ้าเรารักษาดีแล้วเราดูแลระบบนิเวศในสวนดีแล้วนะครับสิ่งที่อาจจะคุ้มค่าที่สุดกับการใช้เอทิลีนก็คือการดูแลรักษาถ้ายิ่งเราดูแลรักษาต้นยางดีนะครับแล้วใช้เอทิลีนควบคู่ไปด้วยเราผลิตภัณฑ์เราไปเจาะครั้งหนึ่งเราไปกรีดครั้งหนึ่งเราจะได้ผลผลิตที่เต็มที่และต้นยางไม่โทรมเนื้อไม้ก็ไม่เสียครับให้เราทำแบบนี้นะครับคือ ดูแลในเรื่องของความสมบูรณ์ของสวนนะครับถ้าเกิดว่าสวนไหนในอยู่ในพื้นที่ที่ดูแลยากเช่นบนดอยนะครับเราก็ทำเฉพาะช่วงที่มันมีความชื้นมากพอช่วงไหนที่มันแล้งมันแห้งเราก็หยุดนะครับใช้เอทิลีนได้ไม่มีปัญหานะครับเราก็ต้องดูแลระบบนิเวศดูแลเรื่องโรคเรื่องเชื้อราควบคุมเรื่องเชื้อราสำคัญกว่าการใส่ปุ๋ยอีกถ้าเราดูแลควบคุมเรื่องเชื้อราได้นะครับเราก็ใส่ปุ๋ยจะใส่ปุ๋ยจะใส่อะไรได้หมดเลยทีนี้นะครับบำรุงได้เต็มที่ครับยิ่งเราบำรุงเยอะเท่าไหร่ยิ่งเราดูแลเรื่องโรคมากเท่าไหร่ต้นยางจะสมบูรณ์มากขึ้นเท่านั้นและเราใช้เอทิลีนควบคู่ไปด้วยเราก็จะทำงานน้อยลงนะครับทำงานเบาขึ้นสบายขึ้นได้ผลผลิตที่เยอะขึ้นนะครับอยากสำเร็จก็เรียนรู้เพิ่มเติมจากในกลุ่มนะครับสอบถามผมเข้ามาก็ได้ครับผมนิกรสวัสดีครับ